สวัสดีครับช่างเสือน้อยมังกรน้อยสำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาดูกล้วยไม้ที่ปลูกไว้ครับอัปเดตกันยังไม่มีดอกเลยครับ มาดู อันนี้ อันนี้ผมปลูกเอา ขิงครับขิงมา ปลูกใส่กระถางอันนี้ขิงครับนี่ขึ้นแล้วใส่ในกระถางอันนี้เป็นขมิ้นขมิ้นชัน นี่ขมิ้นชันครับอันนี้นี่ครับหัว ผมเอามาใส่กระถางปลูกดีกว่าปลูกข้างนอกนี่รู้สึกว่า มันจะมีอุปสรรคไม่ได้ดู อันนี้เป็น ขิง อ่าอันนี้เป็นเป็น ขมิ้นชันครับอันนี้ขิงลักษณะใบก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ใบของขิงนี้ตะไคร้ก็แตกหน่อแล้วก็เอามาเสียบไว้อันนึงแตกหน่อ สำหรับอันนี้ก็เป็นใบตั้งโอครับตัดเอา รากมาเสียบเอาใบไปทำอาหารปรุงอาหาร ก็พื้นที่ไม่มีมีจำกัดก็ซื้อกระถางมาครับอันนี้ก็เพาะเม็ดผักบุ้ง ก็ตอนนี้ยัง ไม่หมดเลยอันนี้เอาดินใส่ไว้ยังไม่ได้เอาเม็ดใส่เตรียมไว้เพื่อที่จะเพาะผักบุ้งครับ ก็พาทุกท่านมาชมกันครับ ปลูกขมิ้นชันใส่กระถางขิงใส่กระถางครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ